สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน พอดีไปเจอเพจฟุตบอลไทยเพจหนึ่งนะครับ ได้นำนักเตะ New Generation นะครับที่ ไม่รู้ว่าเป็นการลงเพื่อที่จะ ให้แฟนบอลเห็นหรือว่าเป็น เรื่องราว ที่โค้ชอิชิจะทำทีมในลักษณะแบบนี้จริงหรือไม่ นะครับ ข่าวยังคลุมเครืออยู่ แต่เท่าที่ผมดูก็ถือว่าเป็นการดีครับ เพราะว่าในทีมที่เห็นนี้นะครับศูนย์หน้าก็จะเป็นจูดเบลนะครับ ปีกซ้ายเป็นเอราวัน ปีกขวาเป็นเจ้าแบงค์สุพนัทนะครับ บริเวณมิดฟิลด์แดนรุกก็จะมีเบนเดวิดกับสุภโชค แล้วก็กันธนวัฒน์นะครับยิงกัน3คนบริเวณมิดฟิลด์ส่วนทางด้านวิงแบ็กฝั่งซ้ายก็จะเป็น เอริคคาวนะครับ แล้วก็ วิงแบ็กฝั่งขวาเป็นนิโคลัสมิเกลสัน เซนเตอร์แบ็ก2คนก็จะได้แก่เอเลสตอเลาะแล้วก็โจนาธานเข็มดี ส่วนผู้รักษาประตูนี่ก็ได้แก่สรานนท์อนุอินทร์นะครับ ก็ถือว่าดีนะสรานนท์เนี่ยฝีมือในการ พูดง่ายๆว่าสรานนท์นี่เล่นดีครับ ผมชอบนะสรานนท์นะ ทีนี้ครับทีมนี้นะเห็นทางเพจบอกว่าเป็นทีมที่อิชิน่าจะใช้นะครับในการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ แต่ว่า ถ้าผมดูแล้วเนี่ยเอราวัณเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสมาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ติดภารกิจทางด้านสโมสร เพราะว่าคิงคัพเนี่ยเป็น ทัวร์นาเมนต์ที่ยังไม่ใช่เมเจอร์นะแต่ก็สามารถจะมาได้ ส่วนจูดเบลกับเอริคคาวเนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ ยัง50-50 อยู่ แต่ว่า ทางด้าน จูดเบลเนี่ยมีโอกาสมากกว่าเอริคคาวนะครับมันอยู่ที่การเจรจาครับผมคิดว่านะถ้าลงสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยจะเอาจริงสักอย่างเนี่ย ผมคิดว่านอกเหนือจากโค้ชน่าจะหนึ่งนะครับโค้ชอย่างอิชิ จะต้องคิดว่าจะเรียกด้วย นะครับและสมาคมเองผมเชื่อในฝีมือมาดามแป้ง ว่าพอที่จะสามารถติดต่อนักเตะเหล่านี้เข้ามาร่วมในคิงคัพหรือคัดเลือกเอเชียได้ นะครับผมเชื่อว่าทำได้ แต่ทีนี้ข่าวคราวของจูดเบลกับเอริคคาวเนี่ยมีมานานแล้ว นะครับต้องยอมรับว่าจูดเบลเนี่ยเป็นนักเตะในเกรดดีจริงนะเกรดพรีเมียมจริง แต่พอดีเขามาอยู่ในลีกที่เขาน่าจะเล่นยากนะคือ ลีกสเปนนะครับ ทำให้จูดเบลต้องปรับตัวเยอะนะครับ การย้ายมาสังกัดกอร์โดบาในลาลิก้า2เนี่ยทำให้จูดเบลไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนามมากนักนะครับผลงานเลยไม่ค่อยต่อเนื่อง นะครับแตกต่างจากที่ตอนอยู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ได้ลงประจำเนี่ยถึงแม้จะเป็นรุ่นเยาวชนนะ ก็ยังได้แสดงฝีเท้าเป็นประจำส่วนเอริคคาวเนี่ยนะครับแน่นอนครับเขายังคงที่อยากจะติดทีมชาติสวีเดนอยู่เสมอนะครับ ดังนั้นเราต้องรอดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับสองรายนี้นะครับ ถือว่าเป็นนักเตะเกรด A นะครับ ถ้าได้มาก็คือแข็งแกร่งเลย นะครับ ส่วนเอราวันการิเย่เนี่ยถ้าดึงมาตำแหน่งปีกซ้ายเอราวันเนี่ย เขามี passion ในการรับใช้ชาติอยู่แล้วครับ เข้ามาพูดง่ายๆว่า ในโปรไฟล์ของเขาก็เป็นนักเตะทีมชาติไทยรุ่นเยาวชนอยู่แล้วครับ เราสามารถดึงขึ้นมาชุดใหญ่ได้ทันที นะครับ มันอยู่ที่การ เจรจากับต้นสังกัดด้วยนะในช่วงถ้าเกิดไม่ใช่ FIFA Day นะ แต่ถ้าเกิดเป็น FIFA Day ก็สามารถดึงเอราวันมาติดได้ทันทีครับ ผมก็แปลกใจว่าทำไมไม่ดึงมานะครับ แต่ยังมีนักเตะอีกหลายคนนะครับ อย่างที่ผมเสนอไปนะครับเอนเดียนสคอกมานะครับสกอตคอนสเตเบิล เฟลิกซ์พัตเคนะครับพิรวัตรฟินบาวนะครับยังมีหลายคนครับที่สามารถเรียกมาได้ ถ้าเกิดมีการเริ่มต้นเรียกตัวแบบนี้นะครับ มันจะเป็นนิมิตใหม่มิติใหม่ของการสร้างทีมที่มีจุดมุ่งหมายพยายาม ที่จะมุ่งไปสู่ฟุตบอลโลกปี 2030 และที่สำคัญนะครับ เราจะต้องดูอายุด้วย นะครับ ดูอายุด้วย แต่เท่าที่ผมดูแล้วนะครับ นักเตะที่อาจจะมีอายุสูงหน่อยนะครับ ในทีมนี้ก็จะมีเอเลสดอเลาะแล้วก็สลานนท์อนุอินนะครับ สุประโชคสารชาติหรือเจ้าเช็คนี่ก็เต็ม max ครับ สามารถไปเล่นฟุตบอลโลกปี 2030 ได้ ใกล้เคียงกันกับนิโคลัสมิเกลสันครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเอเลียสดอเลาะเนี่ยอย่าบอกว่าคือทางเพจเขาบอกว่าเป็น new generation แต่ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะนับไปอีก 5 ปีเนี่ย ควรจะดึงพีรวัตรฟินบาวมาสำรองนะครับ เพราะว่าเอเลียสดอเลาะเนี่ย ถ้าดูตามอายุแล้วไม่รู้จะเล่นไปถึงปี 2030 หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับสรานนท์อนุอินเนี่ยฝีมือดีครับ แต่ว่าไม่รู้จะเล่นไปถึงฟุตบอลโลกได้หรือเปล่า เราต้องคิดแบบนี้เลยนะครับ ว่าเราต้องคิดว่าไปฟุตบอลโลกไม่ต้องอายใครครับ เราต้องทำแบบนี้เลยต้องประกาศออกมานะครับ เราทำทุกสิ่งทุกอย่างได้นะกับไทยลีกทำทุกสิ่งทุกอย่างได้กับทีมชบาแก้ว เราทำทุกสิ่งทุกอย่างได้แม้กระทั่ง VAR ระดับพรีเมียร์ลีกนะเอามาอยู่ในลีกไทยเนี่ย แล้วทำไมเราจะไม่กล้าประกาศว่าเราจะไปฟุตบอลโลกครับ ทรัพยากรนักฟุตบอลเราอยู่ในต่างประเทศนี่มากมาย นะครับ มันอยู่ที่ว่าติดตรงระบบโค้ชเหมือนกันนะคือโค้ชปัจจุบันเนี่ยแน่นอนครับตามหลักสูตรนะครับ ในการฝึกอบรมโค้ชเท่าที่ผมสังเกตมาเนี่ย จะพูดถึงเรื่องความเหมาะสมสภาพร่างกายนะครับ ฝีเท้าแท็กติกต่างๆ ที่จะลงที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราดูจริงๆนะเวลาผมดูนะทีมชาติไทยเล่นเนี่ย บางครั้งเนี่ย ระบบโค้ชนะครับที่เปลี่ยนตัวเวลา สมมติว่านาทีที่ 70 เปลี่ยนตามตำแหน่ง หรืออะไรก็ตามแต่นะที่ยึดมั่นกฎระเบียบอย่างหนักแน่นเนี่ย บางครั้งผมเห็นการเปลี่ยนตัวพลาดด้วยซ้ำไป บางทีนะนักเตะที่เป็นนักเตะลูกครึ่งหรือนักเตะที่มีฝีเท้าดีๆนักเตะไทยเนี่ย นะครับกำลังเล่นอยู่ดีๆก็เพราะระบบแท็กติกก็ไปเปลี่ยนเขาออกงั้นฮะ เอาไปเอามาเนี่ยผมคิดว่านะ ระบบแท็กติกเนี่ยมันจะกลายเป็นกลไกที่ค่อนข้างที่จะ fix มากเกินไปเสน่ห์ของฟุตบอลนะครับ เสน่ห์ของฟุตบอลมันก็ต้องมีบ้างครับ มันต้องมีบ้างว่าปล่อยเขาเล่นครบ90นาทีเถอะ นะครับอย่างพี่เจยังไม่ควรจะเปลี่ยนออก นะครับได้หลายคนเนี่ยไม่ควรจะเปลี่ยนออก เราก็ไปเปลี่ยนตามแท็กติกตามระบบโค้ชกันหมดเนี่ย บางครั้งมันต้องมียืดหยุ่นกันบ้างครับ เพราะว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยมันยังไม่เข้าระบบถึงขั้นว่าเป็นการปั้นเด็กขึ้นมาไปอยู่ยุโรปมาตรฐานแบบญี่ปุ่นสามารถเปลี่ยน support ตัวผู้เล่นได้เท่าเทียมกันทุกระบบ เช่นเดียวกันครับกับฟุตบอลทีมชาติไทยชบาแก้วเนี่ย ดูเห็นจะชัดเลยในแมตช์ที่แล้วนะที่เราแข่งขันกับทีมอินโดนีเซียเนี่ยครึ่งแรกกับครึ่งหลังต่างกันเยอะเลย เพราะว่าเราพยายามเปลี่ยนทดลองผู้เล่นตามแท็กติกมันทำให้การเล่นเรา drop ลง นะครับเราถอดผู้เล่นที่มีฝีเท้าดีๆออกแล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นเข้าไปใหม่ซึ่งทัวร์นาเมนต์ที่แล้วเขาอาจจะเล่นดีทัวร์นาเมนต์นี้เขาอาจจะเล่นยังไม่ได้ แต่นักเตะนะครับที่เขามีมาตรฐานสูงอยู่แล้วเนี่ย นะครับให้เขาเล่นเต็มศักยภาพก็ถอดออกก็ได้ แท็กติกของโค้ชก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเพิ่งมารู้กันเนี่ยนะครับว่าอาจจะ save กำลังไว้สำหรับแมตช์ต่อไปเพื่อจะให้มีคุณภาพสูงสุด คือเอาไปเอามามันจะเป็นจักรกลไปหมดแล้วครับในการเล่นมันจะกลายเป็น จักรกลคือจริงๆแล้วมนุษย์เนี่ย มันมีก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกสามมันมีหัวใจครับ มันมีหัวใจมากกว่านั้นเราควรจะเปิดช่องนิดๆนะ ในการที่จะยืดหยุ่นได้บ้างนะในการที่บอกว่าเอาถึงเวลา70นาทีเนี่ย ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะตามแท็กติกโค้ช ต้องเปลี่ยนตามตำแหน่งด้วย นะครับก็เพราะแบบนี้แหละครับเราถึงไปเสมอจีนอยู่ในคัดเลือกฟุตบอลโลกอ่ะ ก็เพราะการเปลี่ยนตัวอย่างนี้แหละ ก็เพราะการเปลี่ยนตัวอย่างนี้แหละครับเราไม่สามารถเราชนะสิงคโปร์ ได้มากกว่า 3-0 ทำให้เราตกรอบฟุตบอลโลกเอาไปเอามาแท็กติกของโค้ชกลายเป็นภัยนะครับ ต่อผลการแข่งขันก็มีครับ นี่มันเป็นสิ่งที่เราและเราก็บอกว่าเราต้องการพัฒนาระยะยาวต้องใช้แท็กติกแบบนี้ให้เด็กคุ้นชิน ผมบอกอย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะให้เด็กคุ้นชินแล้วกลายเป็นทีมพัฒนาในระบบโค้ช 100% นะตามแท็กติกโค้ช 100% ไปฟุตบอลโลกให้ได้ก่อนครับ ไปฟุตบอลโลกให้ได้ก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งตกรอบเอเชีย แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องแท็กติกโค้ช 100% ล้านเปอร์เซ็นต์แบบไม่มีช่องโหว่ให้หายใจเลยอ่ะ ถึงเวลา65นาที70นาทีเปลี่ยนตามตำแหน่งปุ๊บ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 เหมือนทีมชาติญี่ปุ่นน่ะ ของเรามันยังไม่ได้ขนาดนั้นครับ นักเตะเราบางคนลงไปยังปรับตัวไม่ได้บางคนเพิ่งมาติดทีมชาติ ไปเปลี่ยนนักเตะที่เขากำลังยืนค้ำหน้าอยู่อย่างนี้ออก เป็นเปลี่ยนนักเตะตัวที่เขาบิ้วเกมออก นะครับตัวที่ทำ balance เกมดึงออกแล้วไปเปลี่ยนนักเตะที่ยังปรับตัวไม่ได้ลงไป มันก็พังสิครับ และเราไปทำแบบนี้ในทัวร์นาเมนต์ major กันบ่อยครั้งแล้วนะครับเท่าที่เห็นมาเนี่ย ดังนั้นนะครับผมจะคิดว่าอย่างนี้นะ ว่าการจะเรียกตัวนักเตะมาจากยุโรปหรือไม่เนี่ย ผมมองแล้วนะว่า ถ้าลองเอามารวมมันจริงๆเนี่ยผมว่าอัตราค่าเฉลี่ยในการเล่นเนี่ยผมคิดว่าจะดีกว่าทีมที่อิชิทำมาตลอด8-9 เดือนมาเนี่ย ถ้าเราดึงนะครับ เอราวันกาดิเย่ นะครับดึงซินบาแม็กเซสนะครับดึงสกอตคอนสเตเบิล นะครับดึงเอเดียสคอกมา พีรวัตรฟินบาว นะครับดึงนักเตะเหล่านี้มาเนี่ย นะครับจะมีอีกหลายคนนะ ที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงในจูดเบลมาเนี่ย ผมคิดว่าถ้าดึงมารวมกับนะครับเจ้าแบงค์นะครับรวมกับโจทานเข็มดีนะครับรวมกับเจ้าเช็คสุประโชคสารชาติเนี่ย และหลายๆคนที่เรามีอยู่ในไทยตอนนี้ที่เป็นซูเปอร์สตาร์นิโคลัสมิเคลสันเนี่ย ผมคิดว่าอัตราค่าเฉลี่ยนะ จะดีกว่าที่อิชิทำตามระบบแท็กติกมานะครับโดยการทดลองตัวผู้เล่นมา8-9 เดือนผมว่าดีกว่าแน่ นะครับไอ้คำที่บอกว่าไม่ได้เห็นฝีเท้าด้วยตาตัวเองนะครับไม่ได้สเกล ไม่รู้จะเข้ากับระบบได้หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคทั้งสิ้นครับ ถ้าทำแบบนี้ได้มันต้องมีมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศก่อนครับนักเตะเราเนี่ย เรายังพัฒนาไม่ถึงขีด นะครับถ้าเราทำแบบนี้ เราจะไม่สามารถไปเอาเงินเอาทองนะครับจากสปอนเซอร์ได้เราจะไม่สามารถที่จะสร้างกระแสฟุตบอล ในประเทศของเราได้เลยเพราะว่าฟุตบอลเราจะไป พลาดและตกรอบใน ทัวร์นาเมนต์ระดับทวีปและไม่สามารถจะไปฟุตบอลโลกได้ และเราจะโดนคู่แข่งในเพื่อนบ้านเราแซงอย่างไม่เห็นฝุ่นนะ จุดนี้แหละครับมันยิ่งจะไปตอกย้ำทำลายนักเตะเยาวชนเราทำให้แพ้ชั่นเสีย นะครับคนดูก็จะไม่ไปเชียร์ในสนามจะลดน้อยถอยลง นะครับจะลดน้อยถอยลงในขณะที่การพัฒนาลีกไทยลีกเราเนี่ยสวนทางกับการพัฒนาทีมชาติไทย ไทยลีกเราเนี่ยมุ่งสร้างทีมโปรนะครับแทบทั้งลีกเลย ดึงนักเตะต่างชาติเข้ามาดึงนักเตะเกรดสูงเข้ามาครับ มีการทำทีมแบบมืออาชีพในขณะที่ไทยลีกทำแบบนั้นทีมไทยเรากลับทำในระบบ กึ่งอาชีพหรือระบบสมัครเล่นครับ ดึงขึ้นมาพัฒนาเป็นการกุศล ดึงขึ้นมาพัฒนาเป็นการกุศล นะครับแพ้ก็ช่างมันอันดับโลกร่วงก็ช่างมันตกรอบฟุตบอลโลกก็ช่างมัน นะครับโดยมีนะครับคำกล่าวที่บอกว่า ต้องทำตามระบบโค้ช นะครับถ้าแบบนี้นะครับผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่ make sense มากเกินไปครับ ระบบโค้ชที่ดีควรจะนะครับมันควรจะมีความสมดุลนะ ระบบโค้ชที่ดีเนี่ยมันจะต้องประกอบไปด้วยจิตวิทยาด้วย นะครับว่าถ้าคุณดึงนักเตะแบบนี้เนี่ยออกมาในนาทีที่70หรือนาทีที่80เนี่ย มันจะเกิดผลอะไรกับทีมบ้าง นะครับถ้าเปลี่ยนตามตำแหน่งเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกยังไงกับผู้ที่เล่นมาแล้ว70นาทีเนี่ย นะครับเป็นมนุษย์ครับไม่ใช่เครื่องจักรอยู่ไงอ่ะ ถ้าเราเขากำลังเล่นดีๆไปดึงบัดดี้เขาออกในขณะที่เราต้องการประตูมันก็จบสิครับ จริงครับเปลี่ยนตามตำแหน่งเปลี่ยนตามแท็กติก นะครับ แต่สิ่งที่มันหวานอมขมกลืนเนี่ย นักเตะที่อยู่ในสนามที่ไม่ได้โดนเปลี่ยนออกเนี่ยพอเขาโดนเปลี่ยนบัดดี้ออกหรือตัวทำเกมคู่เขาออกเนี่ย แทนที่เขาเหนื่อยล้ามา70นาทีแล้วเนี่ยเขาจะใช้ศักยภาพในการทำเกมเพื่อจะเอาชัยชนะ หรือเอาผลการแข่งขันที่ดีให้ได้เนี่ย เขาจะใช้เพียง 90% เขาต้องใช้ถึง 120 130% ในการแบกทีมครับ เพราะว่าเราไปเปลี่ยนบัดดี้นะครับเปลี่ยนตัวบัดดี้หรือคู่ขาที่เขาเล่นด้วยกันออกอะ เพราะแท็กติกของโค้ชนี่แหละครับ นี่แหละครับแท็กติกของโค้ชมันจึงต้องประกอบไปด้วยจิตวิทยานะ ความเหมาะสมทุกอย่างประกอบไปด้วยกันด้วย นะครับและการใช้นักเตะภายในประเทศของเราหมุนเวียนขึ้นมานะ ฝีเท้านักเตะภายในเราเนี่ยมันกระโดดครับ อย่างเจ้าแบงค์เนี่ยอย่างนิโคลัสมิเคลสันที่เคยติดทีมชาติแล้วมันแตกต่างจากนักเตะในไทยลีกเราพอสมควร เซนส์บอลต่างๆก็ต่างกัน นะครับกับนักเตะส่วนใหญ่ เราจะมาทดแทนกันเปลี่ยนแบงค์ออกนะเราคนอื่นไปลงแทนแบงค์มันก็ไม่ได้ครับ แล้วเราก็บอกว่านักเตะที่อยู่ในยุโรปเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นฝีเท้าไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้างอันนั้นข้ออ้างครับ นี่แหละคืออุปสรรคในการก้าวเดินของทีมชาติไทยโดยที่เรามีทรัพยากรอยู่แล้วแต่เราไม่ยอมใช้ และเราอาจจะล้มเหลวอย่างน่าเสียดายน่าเสียใจนะ จุดนี้แหละครับเป็นจุดที่ผมตั้งข้อสังเกตและมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับสำหรับคลิปนี้
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดมั่นบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดมั่นบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีเติงฝรั่งเศสจูดซึมซับเบลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนาธานเคมบีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร